ดีครับสวัสดีครับมาอีกรอบแล้วเฮ้นี่ฮะนี่ฮะเมื่อก <c oughs> ี้ว่าจะถ่ายตอนช้อปปิ้งด้วยแต่ติดที่ว่าเขินเพราะว่าข้าว้าแม่้าเยอะมากให้ถ่ายว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนให้ถ่ายพี <c oughs> ่ฮาวฮัลโหล <c oughs> คือที่แรกเราจะไปร้านไมนิวใช่ไหมครับแล้ว ปิดปิดหมดวันจันทร์เขาปิดเราก็เลยว่าจะพาพี่ๆน้องๆเนี่ยไปที่วัดโพเพื่อไปทำบุญให้จิตใจปลอดโปรรวมถึงไปดูพระนอนเผื่อว่า,าพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะได้เห็นเราก็ได้ให้เขาดูสิ่งที่สวยงามของประเทศไทยแต่วัดโพก็ปิดครับพลาด มก็เลยโอ้ยตาแล้วปิดหมดเลยวันนี้ปิดหมดเลยสวัสดีครั้งครับแป๊บนึงนะปิดเออได้เลยครับโอเคก็เลยพามาที่นี่ครับใกล้ๆพามาช้อปปิง้งซึ่งตอนนี้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วช้อปปิ้งแต่ของโปรดอันนี้ยำผักไม่อ้วนอันนี้เป็นข้าวเขาเหนียวมือไม่กินตอนเช้าก่อดออกกำลังกายได้อยู่ สัวนนี้ซื้อเก็บไว้ไปฝากฝากยามที่คอนโดส่วนเจ้านี่ของโปรดของโปรดยังใครเคยกินบ้างไหมครับเนี A ่ยยใครเคยกินบ้างไหมไอไอไอลูกอมต่างๆไอซิ่งเคยกินกดหนึ่งให้ผมหน่อยพี่โปไม่ไม่ได้มาด้วยครับวันนี้พี่โปไม่ได้มา วันนี้พี่มากับผู้ช่วยคนหนึ่งครับแต่ให้เขาไปจัดการเรื่องของและส่งฮะแล้วก็เว็บทำพระกิจนำเที่ยวต่อแล้วก็เซ็งครับวันนี้ที่ที่จะไปปิดเกือบหมดก็เลยพามาที่ที่คิดว่าไม่น่าจะปิดที่ที่ทไม่น่าจะปิด,ปดก็เลยนี่ครับช้อปปิ้งของเป็นสเสบียง จริงๆช่วงนี้พยายามพยายามควบคุมไม่ให้น้ำหนักเยอะเกินสะสมนเยอะเกินก็เลยซื้อตั้งของที่สามารถจะเก็บไว้ได้หลายวันแล้วค่อยๆทายกินแต่ไอเจ้านี้อดไม่ไหวจริงๆไอน้ำตาลไอซิ่งเป็นเม็ดๆชอบมากโดยเฉพาะไอ้เม็ดสีเขียวแคนตารูปชอบมากเป็เด็นะครับเวลาเป็นคนต่างสังหวัดเนาะคนการินธุ์แม่ก็จะมาที่กรุงเทพมาที่แถวสำเพ็งแถว โซนๆที่ผมอยู่ตอนนี้แหละเพื่อมา,มาติดต่อมาดิวกับร้านค้าแล้วเอาของไปขายที่ห้างที่ต่างจังหวัดเมื่อ,เม,อเมื่อสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับแล้วเขาจะติดเจ้านี้ไปให้ผมผมก็จะชอบกินมากเเ็็ๆแล้วก็ทุกวันนี้เวลาเห็นก็จะทำให้เรารู้สึกนึกถึง <S <S สมัยเราเด็กๆเม่อกี้เดินผ่านก็เลยซื้อมี่เนาะ ก็ตอนนี้อยากจะพามาดูที่ที่หนึ่งที่คิดว่าผมเชื่อว่า95%เปอร์เซ็นของคนในในไลฟ์ like ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เคยที่จะมาที่นี่เฉลยเลยเนาะไอเดี๋ยวแนละ้วให้ทายก่อนดีกว่าทายก่อนดีบว,ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนให้ทายให้ทายลองทายหน่อย ได้ไหมครับฮัลโหลอ้าวไม่รู้ว่ะใช่ครับตอนน,ตอนนี้ผมอยู่ที่ทีโอสยามครับแสดงว่าหลายๆคนเคยมามาช่อปิป้งแล้วก็พามาดูโซนนี้อ่าผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ไม่ไม่ไม, <S 1> <S 1> ไม่เคยมาน่าเสียดายที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเพราะว่า ถ้ามาโซนนี้จะเป็นอีกเป็นอีกโซนโซนหนึ่งที่ทําให้รู้สึกอิ่มเอมในใจอีกทีหนึง่งมันจะทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังสดชื่นเบิกบานได้เสมอเบอิกบานในแบบวัยที่เขาเป็นทําให้เรานึกถึงเออถ้าเราแก่ไปในอนาะคตเราจะเราจะยังสดชื่นเบิกบานเหมือนป้าๆลุงๆคุณตา อาม่าที่แถวนี้หรือเปล่าจริงๆมันคือโซนคาโอเกะของมีโอสยามนะนี่ทางไปเที่ยวไม่เคยไลฟ์แล้วเดินอย่างนี้นะครับแต่ว่าลองดูนี่โอสยามครับนี่สังเกตไหมพิ้วลมคาโเกะอันนี้อาจจะดูแล้วกลับได้นะไม่เคยพิ้วลมคาโเกะสองร้านคาโเกะอันนั้นเลยครับโซนนี้ ถ้าอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยจะมีคุณตาอาม่ากงร้องเพลงแทบทุกร้านเลยครับแล้วก็บางท่านอาจจะดื่มบ้างบางท่านก็ไม่ดื่มไม่ร้องนั่งเฉยๆแล้วก็นั่งเฉยๆเลยอ่ะบ,บางท่านก็นั่งคุยไม่ฟังเพลงที่เป็นเพื่อนร้องซึ่งมันจริงมันเป็นบรรยากาศที่ที่ดีเป็นเหมือนสมาคมของ,ของคนสูงวัย เดี๋ยวพอเราพามันไลฟ์ที่นี่เดี๋ยวเอาอีกวแหละแต่ก็มีคนแซวเราว่าลุงไม้ตาไม้อะไรเนี้ยแต่ผมว่าที่ที่เนี้ยมันเป็นที่ที่ทําให้ผมรู้สึกอิ่มเอมที่ที่หนึ่งต้องบอกว่าสมัยเด็กๆผมจะมาที่นี่มาที่ดีโอสยามมาซื้อของเป็นประจาเพราะว่ามันมันมันจะมีของมันเนี่ยครับกระจุกกระจิกเต็มไปหมดรวมไปถึงเอ่อพวกร้านปืน เราก็ชอบมาดูมีร้านพวกผ้าไหมอะไรเงี้ยบางทีแม่แม่เข้ามาจากกต่งสมัยเขาชอบมาดูและที่สําคัญมันจะมีที่ที่หนึ่งที่ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่รู้จักผมแผนกล้องไปให้ดูเนี่ยครับเป็นห้างแห่งแรกในประเทศไทยที่เปิด เป็นห้างสัมพสินค้าแห่งแรกในประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผมทำห้างสัมพสินค้าก็เลยจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับห้างหรือการค้าขายนะครับหรือส่วนตัวแล้วและนี่คือห้างแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งซึ่งยังเปิดบริการอยู่นะแต่ว่าวันนี้เขาปิดเพราะว่าอาจจะปิดไว้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจ๊งนะยังไม่เจ๊งไม่เจ๊งเนี่ยครับห้างในติงเกลเออใช่ครับห้างในติงเกล แสดงว่าพี่ที่คอมเมนต์เคยดูอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่แดนมารุค่ะในติงเกลค่ะจริงๆว่าจะพาเข้าไปดูในติงเกลด้วยเพราะว่ามันจะมีความโอแฟชั่นสุดๆแล้วทำให้เราได้ย้อนยุคไปในช่วงแบบสามสี่ห้าสิบปีที่แล้วซึ่งของในไอติงเกลเองจริงๆแล้วเขาก็ดูว่าของมีขายก็ไม่ได้ เป็นของโบราณหรือเป็นของที่อุปโภคบริโภคหรือ FMCG เนี่ยที่ที่แทบแทบจะเอาตรงๆคิดว่าคงได้กำไรไม่เยอะแต่เหมือนเขารักษาไว้เพื่อเป็นสตรอรี่ของห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยแล้วก็เป็นสตอรี่ของเจ้าของเองที่เขาค็คงมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้สร้างมาแล้วมันยังคงอยู่อย่างี้ครับโอเค แต่ก็ยังอยากทําบุญอยู่นะต่อต่อให้ร้านไวนิวจะล่มหรือวัดโพจะล่มก็าตามแต่ผมคิดว่าที่สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปทําบุญดีกว่าเพราะว่าช่วลหลังๆมาเวลาไปทําบุญจะเป็นการทําบุญแบบวิ่งเข้าไปไหว้พระถวายอะไรก็ตามแล้วก็ออกมาไม่ได้พาโซเชียลเข้าไปดูในโลกที่ผม ก็ไปโดยเฉพาะสมัยเด็กๆที่ไปบ่อยมากวัดจะไปถวายสังฆทานทุกอาทิตย์หรืออาทิตย์ละสองสาครั้งสมัยก่อนนะสมัยก่อนแต่โตขึ้นมาอาจารย์นานทีสามสี่ห้าทิครั้งหนึ่งวันนี้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเดี๋ยวจะพาไปดูไม่ใช่พาไปดูพาไปทําบุญแบบง่ายๆแบบผมนะครับเพื่อชําระล้างให้จิตใจมันสงบขึ้นสักหน่อยเนาะ โอเคแล้ว okay. เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไปครับอึ๊อบรับมนะกดติด่อนบ๊ายบายครับ